สวัสดีค่ะท่านผู้ชมก็มาพ้อกันอีกแล้วนะคะ ในช่องช่างเต้านำโชคนะคะ พ้อกันคลิปนี้นะคะ มาในคลิปของปู่ร่มโพธิ์นะคะท่านผู้ชมนะคะ เป็นตัวเลขที่บ่ค่อยจะดังแล้วก็บ่ค่อยมีกระแสนะคะท่านผู้ชมนะคะ แต่ว่าก็ไปชนกับสำนักดังเพิ่นดูคือกันค่ะท่านผู้ชมนะคะ และตัวเลขก็ถืกดูคือกันนะคะท่านผู้ชมนะคะ เข้าตลอดนะคะ โดยเฉพาะเลขวิ่งนะคะ ภูมิใจนำเสนอมาตั้งแต่ปี 64 ยังบ่ทันได้หลุดนะคะ ผู้ใดที่เป็นเซียนเลขวิ่งนะคะ แล้วก็ผู้ใดที่จับคู่ในงบหน่อยนะคะก็เบิ่งของปู่ไว้เป็นแนวทางนะคะท่านผู้ชมนะคะ เพราะว่าตัวเลขของปู่กับเข้าดูแฮงนะคะท่านผู้ชมเนาะ คือจั่งงวดที่ 10 นะ บ่มีสำนักใดเข้า ของปู่กับเข้านะคะท่านผู้ชมนะคะ ค่ะ แต่ว่างวดที่แล้วนะคะ เลขจับคู่บ่เข้า เข้าแต่เลขวิ่งนะคะ แต่ว่าเลขวิ่งนะตั้งแต่ปี 64 สถิติเฮามันเดินดีมาอยู่แล้วนะคะท่านผู้ชมนะคะ ตัวเลขจับคู่มีเข้ามีหลุดบ้างนะคะท่านผู้ชมก็ลองรับไปพิจารณาเบิ่งนะคะท่านผู้ชมเนาะ ค่ะ เพื่อถืกใจท่านผู้ชมหลายๆ ท่านนะคะ ค่ะ เอาเดี๋ยวน้องมัวนะคะ จะพาท่านผู้ชมโทรหาปู่ร่มโพธิ์นำกันนะคะ ฝากติดตามอีกหนึ่งช่องทางนะคะ ช่างเต้านำโชคนะคะ เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ในการนำเสนอคลิปต่อๆ ไปค่ะท่านผู้ชม เอาเดี๋ยวเราไปโทรหาปู่นำกันเลยค่ะ นมัสการค่ะปู่
จ้า
ค่ะ
มันงานปู่ไปทำไรต้องลองไม่ได้ยินเสียงโทรศัพท์
ค่ะ หนูกะว่าอยู่บ่เห็นปู่รับสาย ค่ะ
จะได้ฟังกันดี
ค่ะ มื้อนี้ก็สิโทรมาเอาสูตรนำปู่หั่นล่ะค่ะ
อ๋อ เอาชุดเล็กก่อนเนาะ
ชุดใดก็ค่ะ ชุดเล็ก
แม่น
ค่ะ
เอาเลขตั้งหลัก 8 กับ 1
ชุดเล็ก ค่ะ 8 กับ 1 ค่ะ
8 กับ วิ่งที่ 8
วิ่ง 8 ค่ะ
รอง 1
รอง 1 ค่ะ
จับคู่
จับคู่ค่ะ
39
39 ค่ะ
3
ฮัลโหลค่ะ
01
39 แล้วก็ 01 เนาะค่ะ 39 แล้วก็ 01 บ่ค่ะ
83
83
83 เออ 83 แล้วก็ 01
ค่ะ
แล้วก็ 02
02 ค่ะ
วิ่งที่ 39
ค่ะ
แล้วก็ 83
ค่ะ
วิ่งล่างอย่างเดียวเลย
ค่ะ
นี่ เอาชุดใหญ่
ค่ะ
เลขตัวนี้มันชนกันได้สองตัว
ค่ะ
เลขตั้งหลัก
ค่ะ
353
หลัก 3 5 แล้วก็ 3 ค่ะ
4
อันนี้ก็ค่ะ
464
464
แม่น
ค่ะ
วิ่งที่ 5
วิ่ง 5 นะคะ
รอง 3
วิ่ง 5 รอง 3 ค่ะ
แต่เลขมันมาตัวเก่าเด้ ตัวนี้
ค่ะ
ตัวนี้ของตัวหามาแบบเก่าอีก
ค่ะ
บัดนี้เลขจับคู่กะ 45
45 ค่ะ
35
35 ค่ะ
37
37 ค่ะ
สามตัวนี้เป็นตัวเน้น
ค่ะ
63
63 ค่ะ
67
67 นะคะ
56
56 ค่ะ
เป็นตัวสำรอง
รองนะคะ
บัดนี้เลขสามตัว
ค่ะ
635
635 ค่ะ
643
643 ค่ะ
แม่น
สองชุดบ่ค่ะ
อันนี้สองชุด อันนี้มีสองชุด
ค่ะ สามตัวมีสองชุดเนาะค่ะ
แม่น แต่มีชุดใหม่ แต่ว่าถ้าลงสิลงให้มันนั่นเป็นก่อน
ค่ะ
เลขใหม่เลขหมดเลย
ค่ะ ให้มันออกก่อนเนาะปู่เนาะ เบิ่งซะก่อน
ให้มันออกก่อน ค่ะ ตามแล้วค่อยสิมาลง
ค่ะ คันมันถืกงวดหน้าเฮาค่อยตามเนาะ สำหรับชุดใหม่ที่ปู่จะเอามาลงเนาะค่ะ
แม่น เพราะว่ามันลงไปแล้ว มันออกไปแล้วสองเทื่อเด้
ค่ะ
81 มันก็ออก
ค่ะ อ๋อ
มันมา 91 ก็ออก
ค่ะ
เดี๋ยวอีกตัวนี้มันจะลองกัน ทำไมจะมาลง
ค่ะ
มันออกไปแล้วสองเทื่อ ถ้าแค่ตามที่เป็นจังได๋บ่มันคงออกมาบ่
ค่ะ
ให้มันออกไปเบิ่งกัน
ค่ะ
เออ เฮ็ดสำรองไว้เบิ่งไว้ครับ
ค่ะ ลอง ค่ะ เฮ็ดไว้เบิ่งเนาะปู่ ที่ปู่ส่งมาให้หนูอยู่บ่
แม่น เออ เอาชุดที่มันออกไปแล้วส่งไว้เบิ่งอยู่ แต่ว่าชุดใหม่บ่ทันลงไปเบิ่ง ชุดใหม่
สูตรใหม่ 32918 บ่ทันละจับแม่นบ่คะ
นะ
ไอ้ที่ปู่ส่งมาให้หนูเบิ่งนี่บ่คะ
เออ เลขมันบ่ได้จับแต่มันออกมันออก
อ๋อ เลขบ่ทันละจับเนาะค่ะ
มันออก เออ ตรงนี้มันออกคือ 8 81
ค่ะ
แล้วก็ 91
อ๋อ ค่ะ
เพราะว่ามันจะมีเด่นอยู่ ตัวอยู่กลางนะ เด่นตัวอยู่กลางนะ
อ๋อ ค่ะ มันเด่นหนึ่งอยู่กลางเนาะ
เออ เด่นหนึ่งอยู่กลางแล้วก็ อีกชุดนี้มันจะมีเด่นอยู่ศูนย์
ค่ะ
ตัวนี้เด่นอยู่ศูนย์
ค่ะ
แต่ว่าดี สิลงไปเบิ่งอยู่ แต่เบิ่งคือบ่ทันได้เอาลงช่อง
ค่ะ ให้เบิ่งเป็นแนวทางไว้ซะก่อนเนาะค่ะปู่เนาะ
แนวทาง แม่น
ค่ะ ถ้ามันเข้าเฮาก็ค่อยมาตามกันเนาะ
แม่น นั่นแหละ
ค่ะ แต่ว่าเลขของปู่นี่จะเปลี่ยนบ่ค่ะ
ก็บ่เปลี่ยน
บ่เปลี่ยนเนาะค่ะ
แม่น
ค่ะ
ตัวเก่าตัวเดิม
ค่ะ เลข
แต่ว่ามัน ค่ะ เลขมันมาหายคือเก่านี่ มันจังได๋บ่ฮู้นะ
ค่ะ
เออ ตัวเลขมันมี 5 กับ 3 แต่มันเป็นเลขหาม
ค่ะ
มันเป็นหามแต่นี่มันก็เลยงงๆ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเสียหน่อยโพดมันก็เลยหน่อย ก็เลยเอาตัวเก่านะ
ค่ะ
เป็นเลขสองตัว หกตัว หกตัว
ค่ะ แต่ว่ามันก็มาได้ มันก็มาได้เนาะปู่เนาะ เพราะว่าเลขหลักเฮามันเคยมานำกันเนาะ
แม่น
แม่นค่ะ ถ้ามานำกันนี่ก็สิ 353 กับ 464 โลดแล้ว คันมานำกันนะคะ คันเว้าถึงความมานำกันที่มันเคยมานะคะ
แม่น มันก็เป็นต้นเลขต่างหลักเฮาก็ต้นหลายๆ จะมือกันเลขใจ แล้วก็มากันเลย
ค่ะ
ก็ต้นกันแล้วสำหรับเพื่อนต้นนอนเลขกันนี่ก็เลขปิดลับอยู่แล้ว
ค่ะ ปู่ก็ได้เบิ่งอยู่บ่ค่ะ
เบิ่งอยู่ เบิ่งของหมดเบิ่งอยู่
ค่ะ ปิดลับก็มา 5665 เนาะค่ะ แต่ว่าก็
มันต้น
ค่ะ แต่ว่าก็รอเพิ่นฟันธงมาอีกรอบหนึ่ง เพราะว่าเลขเพิ่นมันเคยเข้า เข้าจับคู่แล้วก็เข้าเลขวิ่งจั่งซี้แหม งวดนี้หนูก็เลยบ่ฟันธง เพราะว่า แต่ว่าคันมันก็อาจมาซ้อนกันได้นะ แต่ว่าคันถามตามสถิตินะ มันก็เคยมาแบบ อันจับคู่เข้าแล้วก็เลขวิ่ง จับคู่เข้าแล้วก็เลขวิ่งจั่งซี้นะ หนูก็เลยงวดนี้หนูเลยบ่มั่นใจปานใด เพราะว่าบัดเทื่อมันหลุดออกไปแบบ แม่นค่ะ แต่ว่าเลขวิ่งหนูคิดว่างวดนี้ยังคือเก่า แต่ว่าจับคู่น่ะหนูยังบ่ละฟันธง ต้องรอเบิ่งใกล้ๆ มื้อก่อนค่ะ
แม่นๆ เพราะว่ามันเข้าเลยเด้ เข้า 58 เลยเด้
ค่ะ แม่นค่ะ เพราะว่างวดที่แล้วเข้า 58 เด้ค่ะ
มันเข้าวิ่งได้บ่เลย มันเข้าวิ่งได้บ่เนี่ย
แม่นค่ะ หนูก็เลยบ่ละฟันธงให้ FC เพราะว่าหนูก็บ่ต้องเบิ่งหลายๆ แนวทางใส่กันนำแหมค่ะอาจารย์ ก่อนจะฟันธงให้ FC แฟนคลับจั่งซี้นะ เฮาก็บ่อยากให้ FC เฮาเสียเงินหลายหรือเปลืองเงินจั่งซี้นะ
แม่น
แม่นค่ะ
นี่แหละก็ที่อยากปรับสูตรใหม่เรื่อยๆ นะ
ค่ะ
แต่มันน้อยลงนะ
แม่นค่ะ เฮาก็คือแบบอยากให้ FC ได้ถูกที่สุดแล้วก็ชัวร์ที่สุดเนาะค่ะ
แม่น เลขตัวเก่าชุดเก่ามันก็หลายตัว มันก็จับไปหลายตัว
แม่นค่ะ
ที่เราปูมีเงินก็ทีนี้คือเราก็หามีก็ได้ หาบ่มีก็ลงทุนบ่ได้นะ เอาเลขกันหน่อยมันก็น่าลงทุนนะ
แม่นค่ะ เอาแต่น้องมดก็ยังบ่ซื้อเด้ปู่ งวดที่แล้วก็บ่ซื้อ งวดนี้ก็ว่าจะบ่ซื้อเด้ค่ะ เพราะว่าทุนเบิดทุนไปหลายแล้วเด้ปู่ ตั้งแต่ปีใหม่บ่แม่น 200,000 แล้วบ่
แต่ว่าเลขมันบ่ตรงวันนี้บัดนี้
ค่ะ
แต่เลขบ่ตรงวันนี่มันสิมาตัวหนึ่งเด้ ถ้ามันมานะ
ค่ะ
เออ ตัว 63 นะ เลขบ่ตรงวันนี่มันออกตัวหนึ่งอย่างออก 63 เลย
ค่ะ
แต่เดือนนี้นะ เป็นวันนี้เดือนนี้นะ มันเป็นวันยังไง วันอะไร อีหยังก็ในงานน่ะนะ
แม่นค่ะ เลขออกบ่ตรงวันนำก็เลยบ่ค่อยมั่นใจ แล้วเทิงแบบเลขออกวันพระ หนูบ่เคยถืกเลขวันพระจักเทื่อ หนูก็เลยบ่มีความมั่นใจในการซื้อ มีแต่ฉุยแหมค่ะ แบบวันพระจั่งซี้ เลขออกวันพระ หันไปเบิ่งปฏิทินแล้วเลขออกวันพระ ใจนี่แป้วเลย เพราะว่าบ่เคยถืก
เขาก็บ่ต้องซื้อหลาย
แม่นค่ะ แต่ว่าคิดว่างวดนี้น่าจะติดลอตเตอรี่ไว้อยู่ จักใบสองใบบ่ค่าโชค แม่นค่ะ
แต่เลขวิ่งเนี่ยของปู่เนี่ยมันบ่ค่อยพลาดเลย มันมีคนตามเลขวิ่งปู่บ่ตอนนี้
แม่นค่ะ ผู้ใดที่ตามเลขวิ่งปู่น่าจะฮู้ว่าแนวทางเป็นมาจั่งใดล่ะค่ะ คือบ่หลุดเลยเนาะปู่เนาะ
ก็อยากให้วิ่งนะ เพราะว่ามันตั้งแต่ปี 64 มันพลาดเลยนะ
ค่ะ แม่นค่ะ แต่ปู่เชื่อบ่ว่าเลขปู่เป็นเลขที่บ่มีกระแสเด้ บ่
แม่น
แม่นค่ะ บ่มีกระแส คือจั่งสำนักอื่น คือคันจั่งสำนักอื่นแม่นบ่ค่ะ คือคันถืกปุ๊บก็สิดังแบบพุ่งๆๆๆ ไปเลยเด้ อันนี้ต่อให้ถูกกะ แม่น คือแบบผู้ใดที่แบบเป็น FC แล้วอยากถูกจั่งซี้ มดแนะนำว่าให้เบิ่งของปู่ เพราะว่ามันบ่ค่อยมีกระแส แต่ว่ามันจะไปโดนเลขอั้นเลขดังสำนักอื่นแค่นั้นเอง แม่นค่ะ ค่ะ ปู่มีสัญญาณบ่ค่ะ หรือหนูบ่มีสัญญาณ เสียงมันเป็นขาดๆ แต่ว่าอันเสียงปู่นำหนูบ่ค่อยชัดเลย
อ๋อ มันต่ำลงแล้วว่างั้นนะ
อ๋อ ค่ะ
มันต่ำลงจาก
ค่ะ
ของเฮาเนี่ยมันอ่อนลง
ค่ะ ค่ะ ตัวเลขของปู่ก็ตามนี้เลยเนาะค่ะเนาะ 45 35 37 เน้นเนาะค่ะ ตัวรองก็ 63 67 แล้วก็ 56 เป็นตัวรองเนาะค่ะ ค่ะ สำหรับชุดใหญ่นี่ไปได้บนล่างเนาะค่ะเนาะ
แม่น
ค่ะ ส่วนชุดน้อยนี่ ชุดเล็กนี่คือล่างอย่างเดียวนะคะ
แม่น
ค่ะ ตัวเน้นนี่ก็เป็น 39 กับ 83 นะคะ ปู่ อัน 39 มาแต่ไสค่ะ คือได้เน้น 39 คือได้เน้น 39 ค่ะ ข้างล่างอะ
นี่บ่มี 39 นะ
เอาแม่นบ่ 39 83 01 02 ไหมคะ หนูเขียนถูกบ่
มันอยู่ในสูตรนี่ละ
ค่ะ
เออ แม่น มันอยู่ในสูตร แต่ว่าพอในชุดนี้เขาไปจับเรียง จับเรียงเส้นทั้งๆ ได้ หาตัวไปเส้นทั้งๆ
อ๋อ ค่ะ
เส้นเมามันก็เป็นลักษณะนี้ จับไขว้กันนะ
อ๋อ เป็นสูตรจับไขว้กันเนาะค่ะ
จับไขว้กัน แต่ครั้งมันมีหลักเก้าติดด้วยนึง
ค่ะ
ที่นะ
อ๋อ ค่ะ ก็คือจับไขว้กัน มันก็เลยได้ 39 เนาะ
แม่น
ค่ะ เพราะว่าลางเทื่อ FC เพิ่นมาเห็นเพิ่นก็สิงงอะนะ ก็คือจั่งน้องมดก็งง เพราะว่าน้องมดก็บ่เก่งสูตร ค่ะ
เพราะว่าเลขเขาไปจับตรงบ่ได้ มันจับตรงมันบ่ไป มันบ่เข้า
อ๋อ ค่ะ ก็เลยจับไขว้กันเนาะ
เออ จับไขว้
ค่ะ
เออ จับไขว้ก็มันที่นะ เพราะว่าเขาคำนวณลงมาแล้ว แล้วมาจับไขว้กันยังไง
ค่ะ เอานะคะท่านผู้ชม มาเบิ่งตัวเลขของปู่ร่มโพธิ์นะคะ ค่ะ ตัวเลขชุดใหญ่นะคะ ไปได้บนล่างนะคะ เลขตั้งหลักนะคะ ก็จะมี 3 มี 5 มี 3 ค่ะ แล้วก็ชุดที่ 2 ก็จะมี 4 มี 6 มี 4 เนาะค่ะ สังเกตคือว่าตัวเลขมันจะหาม แต่ว่าตัวเลขตั้งหลักนี่เคยมานำกันนะคะท่านผู้ชมนะคะ มานำกันสามตัวเลยนะคะท่านผู้ชม ก็คือกอดคอกันออกเลยนะคะท่านผู้ชมนะคะ แต่ว่าเลขวิ่งของปู่นะคะ วิ่ง 5 รอง 3 นะคะท่านผู้ชมค่ะ จับคู่ออกมาได้ทั้งเบิดหกคู่ เน้นสามคู่ รองสามคู่นะคะ เน้นไปที่ 43 45 35 37 รองที่ 63 67 แล้วก็ 56 นะคะ ชุด 3 ตัวนะคะ 635 แล้วก็ 643 นะคะท่านผู้ชมค่ะ แล้วก็มาเบิ่งที่ชุดเลขล่างอย่างเดียวนะคะ เลขหลักมี 8 กับ 1 นะคะ วิ่งที่ 8 รองที่ 1 นะคะ จับคู่ 39 01 83 แล้วก็ 02 นะคะ เน้นที่ 39 แล้วก็ 83 นะคะ เป็นหยังคือเน้น 39 นะคะ เพราะว่ามันเป็นอีกสูตรไขว้ของปู่นะคะท่านผู้ชมนะคะ ซึ่งมันก็อยู่ในสูตรนะคะท่านผู้ชมนะคะ มันก็ถือว่าเป็นตัวเด่นนะคะ ก็คือ 39 กับ 83 ตัวนี้เป็นล่างอย่างเดียวนะคะท่านผู้ชมนะคะ ค่ะ ก็ให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้อีกหนึ่งแนวทางนะคะ สำหรับปู่ร่มโพธิ์นะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ น้องมดกะจะขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ทั้งสองทั้งสามช่องทางนะคะท่านผู้ชมเนาะ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ